ด้วยจังหวัดสกลนคร ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร เทศบาลนครสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร กำหนดจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีบายศรีสมโภชปราสาทผึ้ง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง กิจกรรมรำเปิดเมืองสู่ขวัญตุ้มโฮมแห่ปราสาทผึ้ง พิธีเปิดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ เวทีกลาง ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า การแสดงนาฏกรรมร่วมสมัย ประกอบแสง สี เสียง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสกลนคร กิจกรรมย้อนวันวานลานวัฒนธรรม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า โดยมีการสาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม กิจกรรมการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียง อาทิ เปา เปาวลี และศิลปินพื้นบ้านอีกมากมาย กิจกรรมการประกวดพานบายศรี บายศรีสู่ขวัญ เอิ้นขวัญสกลนคร และภายในลานวัฒนธรรมยังมีกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมเสวนาปราสาทผึ้ง กิจกรรมการประกวดธิดาดอกผึ้งจำแลง จังหวัดสกลนคร กิจกรรมการประกวดธิดาปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนคร กิจกรรมการติดดอกผึ้ง กิจกรรมศิลปะร่วมสมัย กิจกรรมชมพิธีจำลองการเหยาและวิถีชีวิตพื้นบ้าน ชมการแห่ปราสาทผึ้งที่ยิ่งใหญ่ตระการตา โดยมีขบวนปราสาทผึ้งพร้อมนางรำจำนวนมากเข้าร่วมขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่อลังการ พิธีทำบุญตักบาตรณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ผลที่เกิดขึ้นจากโครงการ ประชาชนและผู้ประกอบการภาคธุรกิจท่องเที่ยว มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดการหมุนเวียนของรายได้มากขึ้นกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท